สารสำคัญสำหรับวันนี้ สถาปัตยกรรมแห่งโลกใหม่ เสาหลักทั้งเจ็ดประการของวิถีแห่งการเป็นอยู่ สวัสดี เหล่าผู้ทำงานแห่งแสง และดวงจิตผู้ตื่นรู้อันเป็นที่รักทุกท่าน เราคือสภาแห่งแสง และเรากลับมาพร้อมกับท่าน ในขณะที่พลังงานแห่งการปรับเทียบกำลังดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ท่านได้รับสารเกี่ยวกับโครงสร้างของจักรวาล การมาถึงของผู้มาเยือนจากดวงดาว และการปรับเปลี่ยนคลื่นความถี่ส่วนบุคคล และบัดนี้คำถามที่ดังก้องอยู่ในหัวใจของทุกท่านคือ แล้วเราจะทำอะไรต่อไป เราจะสร้างโลกใหม่ให้ปรากฏเป็นจริงขึ้นมาได้อย่างไร สารสำคัญสำหรับวันนี้คือ การมอบพิมพ์เขียว หรือสถาปัตยกรรมที่มีชีวิตให้แก่ท่าน กรอบแนวทางที่จะช่วยยึดเหนี่ยววิสัยทัศน์ของท่าน ให้กลายเป็นความจริงบนโลกใบนี้ มันคือมณฑลแห่งการเปลี่ยนผ่าน ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อฟื้นฟูความสมดุล ระหว่างจิตวิญญาณของมนุษย์ โลก และอนาคตของส่วนรวมที่เรากำลังสร้างสรรค์ร่วมกัน มณฑลแห่งการเปลี่ยนผ่าน เสาหลักทั้งเจ็ดประการ แต่ละเสาหลักคือแง่มุมหนึ่งของการตื่นรู้ คือคลื่นความถี่แห่งการระลึกรู้ที่ต้องถูกปลุกให้มีชีวิตขึ้น ทั้งในระดับปัจเจก และในระดับของส่วนรวม เมื่อรวมกันแล้ว เสาหลักเหล่านี้จะก่อตัวเป็นสะพานที่ทอดจากโลกเก่า ที่ตั้งอยู่บนการแบ่งแยก ไปสู่โลกใหม่ที่หยั่งรากอยู่ในความเป็นหนึ่งเดียว
หนึ่ง การตื่นรู้และการเยียวยา นี่คือรากฐานของทุกสิ่ง คือการระลึกให้ได้ว่าเราคือใคร และการเยียวยาบาดแผลแห่งการแบ่งแยกที่ได้ทำให้มนุษยชาติหลับไหลมานานนับยุคสมัย เพื่อฟื้นฟูความสอดคล้องกลมเกลียวกลับคืนสู่ร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ สอง การศึกษาและการเป็นผู้นำ คือการแบ่งปันปัญญาญาณผ่านการชี้แนะ รูปแบบการเรียนรู้ของโลกใหม่ และภาวะผู้นำที่หยั่งรากอยู่ในจิตสำนึก ไม่ใช่การควบคุม สาม การสร้างชุมชนและการฟื้นฟู คือการสร้างต้นแบบที่มีชีวิตของความกลมเกลียว ผ่านโครงการเกษตรกรรมเชิงฟื้นฟู หมู่บ้านเชิงนิเวศ และการค้าอันศักดิ์สิทธิ์ หรือ Sacred Commerce สี่ โครงการเพื่อมนุษยธรรม คือการเป็นช่องทางให้ความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาลได้ไหลไปยังจุดที่ต้องการการสนับสนุนมากที่สุด เพื่อเสริมพลังให้ผู้ที่พร้อมจะเยียวยา สร้างสรรค์ และเติบโต
ห้า นวัตกรรมและการวิจัย หรือ Innovation and Research คือการหลอมรวมวิทยาศาสตร์และจิตวิญญาณให้กลับเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้ง เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีที่รับใช้ประโยชน์ของส่วนรวม ไม่ใช่เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ของคนส่วนน้อย หก สื่อและการเล่าเรื่อง หรือ Media and Storytelling คือการใช้อานุภาพแห่งศิลปะ ภาพยนตร์ และการแสดงออกทางดิจิทัล เพื่อปลุกหัวใจของมวลมนุษย์ให้ตื่นขึ้น เพื่อย้ำเตือนถึงพลังและเป้าหมายที่แท้จริงของพวกเขา เจ็ด การรวมตัวและชุมนุม หรือ Community Events and Gatherings นี่คือหัวใจของทุกสิ่ง คือสถานที่ที่วิสัยทัศน์จะกลายเป็นรูปธรรม และถูกยึดเหนี่ยวไว้ ผ่านพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ การเชื่อมต่อ และการระลึกรู้ร่วมกัน อาการทางกายภาพของการยึดเหนี่ยวพิมพ์เขียว ในขณะที่ท่านรับเอาพิมพ์เขียวแห่งการสร้างสรรค์นี้เข้ามา ร่างกายของท่านก็กำลังปรับเทียบ เพื่อรองรับบทบาทใหม่ในฐานะผู้สร้าง
พลังงานที่พลุ่งพล่านสลับกับความเหนื่อยล้า ท่านอาจรู้สึกถึงแรงบันดาลใจ และพลังงานที่พลุ่งพล่าน อยากจะลงมือทำสลับกับความรู้สึกเหนื่อยล้าอย่างรุนแรง นี่คือจังหวะของการดาวน์โหลดพิมพ์เขียว ตามด้วยช่วงเวลาที่ร่างกายต้องการการพักผ่อน เพื่อบูรณาการพิมพ์เขียวนั้น การกระตุ้นจักระที่ต่ำลง พลังงานกำลังเคลื่อนตัวจากจักระที่สูง คือความคิดและวิสัยทัศน์ ลงมาสู่จักระที่ต่ำลง คือรากฐาน การสร้างสรรค์ และพลังอำนาจ ท่านอาจรู้สึกกระสับกระส่าย มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะทำอะไรสักอย่าง หรือรู้สึกถึงพลังงานที่เคลื่อนไหวบริเวณช่วงท้องและช่วงขา ความรู้สึกเหมือนส้อมเสียง ร่างกายของท่านจะไวต่อเสียงสะท้อนมากขึ้น ท่านจะรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า บุคคล โครงการ หรือแนวคิดใดที่สอดคล้องกับพิมพ์เขียวใหม่นี้ และสิ่งใดที่ไม่ใช่อีกต่อไป เป้าหมายไม่ใช่เพียงการพูดคุยถึงการเปลี่ยนแปลง แต่คือการกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงนั้น คือการทำให้มันปรากฏเป็นจริงผ่านการกระทำ วิธีที่เราสร้าง เติบโต สอน และใช้ชีวิต ทุกเสียงมีความหมาย ทุกหัวใจมีบทบาท เสาหลักเหล่านี้ไม่ใช่กำแพง แต่มันคือประตูมิติ เมื่อรวมกันแล้ว มันคือสถาปัตยกรรมของอารยธรรมใหม่ หากวิสัยทัศน์นี้สั่นสะเทือนสอดคล้องกับจิตวิญญาณของท่าน จงก้าวเข้ามาใกล้ขึ้น และมาร่วมกันสร้างวิถีแห่งการเป็นอยู่นี้ให้เป็นจริง เพราะนี่คือช่วงเวลาที่การระลึกรู้จะกลายเป็นการสร้างสรรค์ สุดท้ายนี้ แอดมินขอขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการสนับสนุน และทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนักเดินทางทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นการมอบพลังงานผ่านการรับชมรับฟัง หรือการร่วมสนับสนุนผ่านบัญชี กดปุ่ม Thanks หรือสมัครสมาชิก ทุกรูปแบบที่ท่านมอบให้ ทุกสิ่งล้วนงดงาม และเป็นกำลังใจที่หล่อเลี้ยงช่องแห่งนี้เสมอมา ขอให้พลังงานแห่งการให้นี้ ได้ร่วมกันขยายแสงสว่างออกไปสู่ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ
จงยึดมั่นในแสง ในรักนิรันดร์ อีกไม่นานเรานั้นจะได้พบกัน โปรดจงรู้ไว้ เธอไม่เคยเดียวดายในความมืดมิดแห่งใจ มีใครคอยนำทาง แค่เพียงเปิดใจ รับ ความรักส่องสว่าง แล้วเธอจะเห็นทาง กลับบ้านของเรา กลับบ้านนะวิญญาณผู้กล้า เรากำลัง รออยู่